สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง STEEL Play Channel นะครับผมวันนี้นะครับเป็นเช้าวันพฤหัสบดีที่ 4 มีนาคม 2564 นะครับอย่าลืมนะครับวันนี้เข้าไปเช็คได้แล้วนะครับที่แอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับจะมีเงินในโครงการเราชนะนะครับโอนเข้ามาจำนวน 1,000 บาทนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเข้ามาเช็คพร้อมๆกันกับผมได้เลยนะครับอันดับแรกเราก็ไปที่แอปเป๋าตังนะครับ ใส่พินให้เรียบร้อยครับ เข้าไปที่ gwallet นะครับ เข้าไปที่แท็บวงการเราชนะ มาแล้วครับผมนี่ครับสิทธิ์เราชนะที่ได้วันนี้นะครับผมได้มาอีก 1,000 บาทนะครับของเก่ามีอยู่ 48 บาทนะครับ โอเคนะครับอย่าลืมนะครับรีบเช็คกันนะครับผมเงินเข้ามาแล้วนะครับจะได้วางแผนการใช้เงินต่อไปนะครับขอบคุณครับไว้เจอคลิปหน้าครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ